โลกุตระจิตนั่นนะเป็นเสวยสุขชนิดนิพพานยังมีชีวิตอยู่เป็นพระอุปาทิเสสะ ผมเคราะห์ได้ว่าโลกุตระ จิตเป็นผู้เสวยสุขนิพพานนะฮะแต่หลังจากพระอริยะองค์นั้นดับไปแล้ว อะไรเป็นผู้เสวยล่ะต้องดับไปตัวนี้ได้ตัวเสวยไม่นิพพานไม่มีโลกุตระจิตเหลืออยู่ไม่มีเมื่ออนุปาทิเสสะไปแล้วที่ผมอธิบายนี่หมายถึงอนุปาทิเสสะนิพพานหมายถึงไม่ใช่หมายถึงสอุปาทิเสสะนะถ้าหมายถึงสอุปาทิเสสะแล้วก็แน่นอนยังมีชีวิตอยู่นี่ครับก็ต้องมีตัวเสวยสิเวทนายังมีอยู่นี่ครับ ปัญจขันธ์ยังมีอยู่นี่นี่หมายถึงอนุปาทิเสสะ พระอรหันต์หลังจากตายแล้วพูดง่ายๆหลังจากตายแล้ว เนี่ยจึงเป็นบรมสุขแท้เพราะขันธ์ห้าที่จะมารับวิบากทุกข์ก็ไม่มี พระอรหันต์ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็เพียงสุขเพียงชั้นในนะข้างนอกมันยังทุกข์นะเพราะว่ายังภาระเวปัญจขันธาท่านยังแบกขันธ์อยู่นี่ ยังหนักอยู่ยังเป็นภาระอยู่ ท่านพระครูปิยะถามมาว่าเครื่องรางของขลังต่างๆใครเป็นผู้ทำขึ้นก่อน <laughs> ตลาดพระที่ต้นโพลังกาเฉียงวัดมหาธาตุนี้จัดเป็นเครื่องรางของขลังหรือไม่ หลวงพ่อวัดต่างๆปลุกเสกพระต่างๆได้ตัวอย่างมาจากไหน ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สำหรับปัญหาข้อหลังนี่ก็ตอบได้เลยทีเดียวว่าไม่ถูกต้องเพราะถ้าว่าตามหลักพรหมชาลสูตรแล้วก็ผิด นะฮะ แต่ถ้าพูดตามอีกแนวหนึ่งว่า ถ้าหลวงพ่อวัดต่างๆท่านทำน้ำมนต์ด้วยความอนุเคราะห์เขาด้วยมีความเมตตาจิตเป็นบุเรจาริกแล้วก็ไม่ผิดถ้าทำโดยหวังยึดเป็นอาชีพ ยึดเป็นอาชีพตั้งใจว่ายึดเป็นอาชีพนะก็เข้าลักษณะเป็นติรฉานวิชาแต่ถ้าทำโดยนึกว่าสงเคราะห์เขาเขามีทุกข์เข้ามาหา ก็ ทำน้ำมนต์สวดมนต์สวดพรให้เขาเป่าเสกไปให้เขาพ้นทุกข์โดยอาการกิริยาเป็นกุศลเจตนาอย่างนี้ก็ไม่เป็นติรฉานวิชา เป็นกรุณาบุเรจาริกไปสงเคราะห์สัตวโลกไป แต่ถ้าทำไปได้ตั้งใจว่าฉันจะเอาเป็นอาชีพละทำอย่างนี้แล้วฉันได้เงินได้ทองลาภสักการะเนืองนองมาก็เข้าลักษณะเป็นติรฉานวิชาผิดหลักพุทธพจน์ในพรหมชาลสูตรโดยแท้นี่แล้วก็เป็นการเศร้าหมองแก่อาชีวกะปาริสุทธิศีลด้วยนี่ ตอนนี้ถามว่าเครื่องรางของขลังต่างๆนั้นใครเป็นผู้ทำขึ้นก่อนเครื่องรางของขลังนั้นตั้งแต่โบราณมาแล้วพวกศาสนาจารย์ในศาสนาฝ่ายเทวนิยมคิดขึ้นก่อน ไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ทั่วโลกมีเครื่องรางหมดศาสนาพวกฮิบรูเขาก็มีเครื่องรางศาสนาโบราณพวกอียิปต์เขาก็มีเครื่องรางรวมทั้งศาสนาพราหมณ์ด้วยมีเครื่องรางมีแต่พุทธศาสนาเดียวที่ไม่นิยมเครื่องรางถ้าไม่นิยมแล้วทำไมทีหลังพุทธเอาเครื่องรางมาใช้ตั้งเยอะแยะแล้ว เครื่องรางเหล่านี้น่ะพุทธเลียนแบบมาจากพราหมณ์เพราะว่าชาวบ้านน่ะส่วนมากไม่ใช่ปัญญาชน ธรรมดาสามัญเนี่ยศาสนาพราหมณ์เขามีเรื่องล่อใจมาก ชาวบ้านเข้าถึงง่ายๆเขามีเครื่องรางของขลังมีของวิเศษไว้ให้ป้องกันตัวคุ้มครองตัวพุทธเราจะแข่งกับพราหมณ์ก็ต้องเอาใจพวกชาวบ้านที่ไม่ใช่ปัญญาชนไว้ก่อน ก็ต้องชาวบ้านมาหาหลวงพ่อที่วัดมีอะไรให้คุ้มครองบ้างไหมถ้าเราไม่ให้ชาวบ้านก็ไม่ศรัทธาเพราะฉะนั้นพระในพุทธศาสนาก็ใช้เป็นอุปายโกศลไม่ใช่เป็นอาชีพนะอุปายโกศลเดี๋ยวอุปายโกศลก็ใช้คำนี้ว่าอุปายโกศลสมมติให้มีบ้าง แต่ท่านจึงมาเปลี่ยนใช้เทวมนต์ก็มาเปลี่ยนเป็นพุทธมนต์แทนบรรดาพระอาจารย์ในสมัยก่อนก็เลือกคัดเอาบทพุทธคุณต่างๆบทพุทธมนต์ต่างๆที่มีที่มาแปลกๆในพระไตรปิฎกออกมาแต่งเป็นคาถาแต่งเป็นมนต์ แล้วก็ มาปลุกมาเสกประดิษฐานมีเครื่องรางขึ้นแล้วเครื่องรางเหล่านี้ที่ขลังน่ะขลังเพราะอะไรขลังเพราะอำนาจจิต ของผู้ทำ ถ้าผู้ทำไม่มีอำนาจจิตแล้วเป่าคาถาแสนจบมันก็ไม่ขลังใส่ว่าเราเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งไม่มีอะไรขลังเพราะ อำนาจจิตของผู้ทำผู้สร้างถ้าผู้สร้างอำนาจจิตแข็งมากเท่าไหร่ไอ้ของอันนั้นก็ขลังมากเท่านั้นไอ้เรื่องเครื่องรางของขลังนี่ผมรู้ดีครับเพราะผมเองน่ะเรียนมาเยอะแล้วเครื่องรางของขลังวิชาไสยศาสตร์น่ะไหว้ครูเยอะครูมาเยอะแยะกระทั่งนี้เลิกหมดแล้วเลิกตั้งปี2499เลิกหมดครอบครูบาอาจารย์อาจารย์สำนักไหนเก่งไปครอบปัทมังอิทเจสีนิสิงเหพุทธคุณเรียนหมดแล้วก็ตั้งผงลงกระดานนุ่งขาวห่มขาวตั้งวัชวัตฉัดคงนั่งเขียนเรียกสูตรเรียกเล่เสียนะปัทมังพินทุกังชาตังทุติยังคันตเมวจะตติยังเทสกันเจวะจตุถังอังกุสัมภาวังปัญจมังศิรสังชาตังเนี่ยว่าเรียกคาถาเดียวเนี่ย ทำผงมาหมดแล้วผงปัทมังก็ทำมาแล้วผงพุทธคุณก็ทำมาแล้ว แล้วก็เรียนพวกตะกรุดต่างๆลงยันตรีสิงเหเรียนมาหมดแล้วพวกนี้ แล้วก็เลิกปี2499ก็บอกคืนครูบาอาจารย์หมดเลยบอกถอนหมดเชียงไม่เอาแล้ว เรียนมาแล้วเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ร้องไม่ขี้ข่างรดน้ำมนต์ให้คนอื่นเข้าป่วยการ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนั่งหลังขดหลังแข็งนั่งเสกนั่งเป่าคาถาอาคมให้คนอื่นเข้าตัวเองน่ะสุขภาพย่ำแย่อดหลับอดนอนยังเพ่งกระแสจิตอีกสุขภาพแย่เนื้อไม่กินหนังไม่ได้รอง อะไรก็ไม่ได้เขาเรียกขวัญข้าวข้าวบูชาครูเทียสลึงบ้างสองสลึงบ้างไม่ใช่อะไรเลยแต่ว่าถึงปีจะยกครูทีแหมหัวหมูเอ้ยเป็ดไก่เอ้ยบายสีเอ้ยปลาเอ้ยมากมายก่ายกองเต็มหมดเลยไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ดีกำลังก็ไปไม่ถึงก็เลยบอกเลิก ถอนหมดเลยเมื่อปี2499นี่เลิกหมดคัมภีร์คาถาอาคมต่างๆคืนครูหมดเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะครับเห็นเลขเห็นยันเนี่ยขึ้นหมดทีเดียว เห็นเลขเห็นยันเขาติดไว้ตัวจะสั่นเทิมขึ้นทีเดียวแล้วก็นั่งตรวจดูรูปว่าเลขยันเนี่ยใครมีรังสีสูงแค่ไหนพระเครื่ององค์นี้ มีอำนาจจิตผู้ทำน่ะสูงแค่ไหนใช้ทางไหนรู้หมดจับปั๊บรู้ปุ๊บเลยนี่เรียนมาด้วยตัวเองลงคงกระพันชาตรีเรียนหมดพอเรียนคงกระพันชาตรีแล้วก็ลงยันให้เขา แล้วก็ต้องทดลองทีหลังเลิกหมดเลยไม่เอา ถอนหมดเพราะอะไร ไม่เป็นที่สุดของทุกข์ เรียนไปแล้วตัวเองก็ไม่พ้นทุกข์กิเลสก็มีเท่าเก่าไม่เรียนไปทำไม ส่งวิชาพวกนี้ส่งไปทำไมครับ กิเลสก็เท่าเก่ามีน้ำซ้ำนี่นะเป็นขี้ข้า ชาวบ้านเขาให้เขาไหว้เขาวานต้องทำให้เขาอะ พอเรามีวิชาทางนี้แล้วมันดังไปเองคนมาหาเองเดี๋ยวจะรดน้ำมนต์เอ่ยแล้วจะขอทำยันปลาตะเพียนไปติดหน้าร้านค้าขายของซะหน่อยเถอะอาจารย์ปลูกยันมหาลาภให้อีกปลุกเสก3 วัน 3 คืนธุระอะไรเอาเวลามาอ่านหนังสือธรรมะดีกว่า มาถ้าเวลาปลุกเสกเอาสวรรค์วิมานอะไรกันไม่เอาเลยไม่เอาเลยครับถอนหมดเลยบอกคืนครูหมดเลยแต่ตัวเองไม่มีอะไรขังเลยแม้แต่อย่างหนึ่งเหลืออยู่เพราะเครื่องรางที่แขวนถอดหมดไม่เอาหมดให้เขาหมดแจกหมดเลยไม่เอาไม่เหลือไว้เลยเดินตามสายพุทธวิถีแท้เป็นพุทธบุตรแท้ดีกว่า
ขอประทานโทษท่านอาจารย์ คนที่มีครรภ์ ทีเดียวทั้งสองสามคน นี่เกี่ยวกับวิญญาณนัดกันมาเกิดหรืออย่างไร
ถ้ามีฝาแฝดกับวิญญาณของดวงมาเกิดสิครับซ้อนกันยังไงฮะนัดกันมาเกิดสิครับครับ
นัดกันมาเลยนะวิญญาณ
ไม่ใช่ดวงเดียวแบ่งเป็นสองนะถ้าสองคนก็ต้องสองดวงสามคนก็ต้องสามดวง
คือคล้ายๆว่าตายไปพร้อมกันพอดีเจอกันแล้วก็นัดกันมา
ครับใช่ครับ
เนี่ยอาตมาแปลกนะแล้วที่นี่บางทีก็เป็นหญิงบ้างเป็นชายบ้างนี่
ครับ
จะชอบกันได้นะ ที่จะนัดกันไปเกิดอย่างนั้นได้นะ
ใช่ครับ
ทีนี้ทางจิตวิทยานะเขาบอกว่าเป็นเพราะ โปรโตซัว ทั้งสองสามตัวนี่แข็งแรงอย่างนี้มันจริง
ทางโปรโตซัวนี่ก็เราก็ยอมรับนะฮะบอกว่าทางพุทธศาสนายอมรับเรื่องกายภาพเรื่องกายภาพว่าเป็นเรื่องของโปรโตซัวใช่ถ้าร่างกายเกิดมาแข็งแรงก็อำนาจโปรโตซัวเนี่ยดีนะฮะเด็กเกิดมาพ่อแม่กำยำแข็งแรงเด็กแข็งแรงนะอำนาจโปรโตซัวอำนาจอุตุอำนาจอาหารเป็นตัวโอชะที่บิดามารดาบำรุงถึงขีดสุดช่วยทางกายภาพ เรายอมรับนี่ทางพุทธศาสนายอมรับ
เป็นที่ขอบใจมากนะแล้วก็เหลืออีกนิดนึงนะ นิสัยกับสันดานเป็นของติดตามมาแต่ชาติก่อน ส่วนทางจิตวิทยานั้นก็บอกว่าเป็นเพราะสืบมาจากบรรพบุรุษแล้วก็ได้จัดเป็นหลักวิชาอย่างนี้ไม่ขัดกันมั้ง
ไม่ขัดสิครับเราถามพวกนักชีววิทยาเขาบอกว่าที่สืบพันธุ์มาจากบรรพบุรุษน่ะจึงอยากจะถามเขาว่าอะไรเป็นเหตุให้นายกรได้นิสัยเลวจากบรรพบุรุษนายขอได้นิสัยดีจากบรรพบุรุษในกรณีที่ว่านายกรนายขอเกิดท้องพ่อท้องแม่เดียวกันอะไรเป็นเหตุเป็นผู้จัดสรร เนี่ยชีววิทยาก็อับจนแล้วนอกจากแก้บอกบังเอิญ เนี่ยเราย้อนทางนั้น
คือเรายอมรับแบบนั้นนะครับ
ครับ
อย่างนั้นก็เป็นที่แจ่มแจ้งว่าไม่มีอะไร
ท่านอธิการจำนงสุจิตโตถามมาว่าคำว่าเตสร้างวูปสโมสุโขแปลว่าการเข้าไประงับแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านี้ย่อมนำมาซึ่งความสุขอยากจะทราบว่าหมายถึงสังขารไหนกันแน่เพราะสังขารมีหลายอย่าง คำนี้นะครับ ถ้าตามความเข้าใจของผม ก็หมายถึงว่า สังขารในที่นี้หมายถึง สังขารคือขันธ์ห้าเนี่ย พุทธภาษิตข้อนี้หมายถึงอนุปาทิเสสนิพพาน โดยตรงทีเดียว หมายถึงอนุปาทิเสสนิพพาน สังขารในที่นี้หมายถึงกรัชกาย ปัญจขันธ์นี่แหละการที่ปัญจขันธ์ดับไปโดยไม่มีเชื้อเหลืออีกต่อไปนะเป็นยอดแห่งความบรมสุขแล้ว เตสังรูปสโมสุโขแล้ว นี่แต่ถ้าเราจะอธิบายอย่างเป็นปัจจุบันธรรมแล้วก็สงเคราะห์เอาได้ว่าสังขารในที่นี้หมายถึงพวก ตัณหาเจตสิกอธิบายอย่างนี้ก็เป็นบรมสุขเหมือนกันนี่เป็นวิธีทางออกในการอธิบายเข้าในปัจจุบันแต่โดยเนื้อหาแล้วธรรมะข้อนี้น่าจะหมายถึงอนุปาทิเสสนิพพาน เพราะเหตุนั้นท่านจึงมาใช้ในกรณีบังสุกุล สมมติว่าคนตายแล้วเข้านิพพานไปแล้วยกคาถาที่ มาสวดบังสุกุลเห็นว่าถ้ามันรับดับสนิทโดยไม่ต้องเกิดใหม่ก็เป็นบรมสุขนะ ทำเป็นของความหมายอย่างนี้ ท่านเจ้าอธิการสุบรรณถามมาว่า อ๋อนี่ ตอบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ท่านอนุตตโรภิกขุถามมาว่าการฉันอาหารเจเมื่อบุคคลฉันเจเป็นประจำจะอำนวยผลอย่างไรบุคคลกินอาหารมีชีวิตจะเป็นบาปบ้างหรือเปล่า อาหารเจเนี่ย คืออาหารที่เป็นมังสวิรัตินะครับ คนที่เว้นพวกมังสะได้ กินแต่อาหารผัก อำนวยผลคือหนึ่งร่างกายกระปรี้กระเปร่า กลิ่นตัวก็ไม่เหม็นอุจจาระก็ไม่เหม็นเหม็นจนเหลือเกินตดก็ไม่เหม็นจนเหลือเกิน เพราะว่าไอ้เนื้อเน่าหมักหมมในท้องไม่มีอ่ะมีแต่ของย่อยง่ายๆริดสีดวงทวารก็ไม่สู้จะกำเริบ ถ้า โรคบิดรับรองก็ไม่มี นะฮะ ไอ้เรื่องท้องเสียลำไส้พิการก็สงบระงับไป เพราะอาหารมากินแต่ของย่อยง่ายช่วย เห็นผลขาตาและอย่ากลัวว่าจะขาดวิตามินเพราะอาหารแป้งอาหารถั่วเนี่ยมีโปรตีนสูง เราดูแขกฮินดูที่เขาเว้นเนื้อสัตว์สิแหมแต่ละคนอ้วนๆแขกฮินดูเข้าบ้านนะแขกเอารัดไปดู เอาไม่รู้เอาเนื้อมันมาจากไหนก็ไม่รู้กินถั่วนี่กินน้ำมันถั่วกินถั่วกินเนยกินแป้งพวกนี้มีโปรตีนเท่านั้นน่ะ ผลทางจิตใจคือว่า คนราคะจริตถ้าเว้นอาหารเนื้อสัตว์ได้จะเบาบาง การทำสมาธิจะได้ผลเร็ว ผลการ เว้นมังสานะฮะ ได้ผลอย่างนี้ ตอนนี้ถ้าหากว่ากินอาหารมีชีวิตจะเป็นบาปหรือไม่อันนี้ก็ถ้าเป็นพระ ท่านก็บัญญัติติโกติปริสุทธิมังสาแล้วนี่ คือเนื้อที่ไม่ได้เห็นเขาฆ่าไม่ได้ยินว่าเขาฆ่าไม่ได้สงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อตัวเรา เนื้ออย่างนี้กินได้เป็นติโกติปริสุทธิมังสะ ไม่ใช่อุทิศมังสะกินได้นะฮะ ท่านผู้หนึ่งถามมาว่านิพพานนั้นรู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ คำนี้จะหมายความว่าอย่างไร คำนี้ไม่เคยเจอที่ไหนนี่ครับ คำที่บอกนิพพานรู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ ไม่ได้เจอที่ไหนครับอันนี้ฮะ ไม่มีครับพุทธภาษิตก็ไม่มีครับถ้าจะมีก็คงจะเป็นมติของบุคคลนะครับคำนี้ฮะ เป็นมติของบุคคลนะครับอันนี้ ท่านพระปรีชาอินทปัญโย สุราษฎร์ธานีถามมาว่า ทำไมจึงมีญาติพี่น้องชาวไทยหรือชาวพุทธ ในนามบางเหล่าหรือบางคนในคนบางเหล่าหรือบางคนจึงหันไปเทิดทูนนับถือศาสนาอื่น ทั้งๆที่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุผลและเป็นศาสนาประจำชาติบ้านเมืองของเรา หรือของตนมาตั้งแต่นมนานดังที่เราเห็นสัญลักษณ์หรือสักขีพยานปรากฏอยู่บนผืนผ้าธงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยทุกคืนวัน เราจะนับว่าเป็นคนอกตัญญูอย่างร้ายแรงในฐานที่เป็นผู้บ่อนทำลายทรัพย์สมบัติหรือมรดกอันล้ำเลิศชิ้นเอกของชาติที่บรรพบุรุษได้อุตส่าห์สืบสร้างและรักษามา ได้โดยยากได้หรือไม่กรุณาเฉลยให้แจ่มแจ้งด้วยและให้สวยงามด้วย ท่านพระปรีชาอินทปัญโยจังหวัดสุราษฎร์ถามมา ในข้อนี้ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นความบกพร่อง ของชาวพุทธเอง ที่ว่าเราชาวพุทธแต่ทั้งที่เราโลกเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ เราก็ยังปล่อยไปให้คนอื่นเข้ามาดึงพวกเราไปหาเขา เป็นการบกพร่องในการสั่งสอนพวกเราที่เราไม่สามารถดึงพวกเราไว้อยู่ไม่สามารถอธิบายชี้แจงให้พี่น้องชาวพุทธเหล่านี้เขาเข้าใจซึมซาบในหลักธรรมในพุทธศาสนา แต่เป็นข้อที่น่าสังเกตว่า บรรดาคนที่ทิ้งพุทธศาสนาไปเข้ารีศาสนาอื่นได้นั้นเป็นพวกที่ไม่รู้จักพุทธศาสนาที่แท้จริงเลยเป็นคนที่ไม่มีความรู้ทางพุทธศาสนาเลยถึงแม้จะบางคนจะเคยบวชเคยเรียน แต่อย่าลืมว่า ศาสนาอื่นเขามีอามิสเป็นเครื่องล่อนะครับบางคนทิ้งศาสนาพุทธไปเพราะอามิส อย่างนี้เราไม่เสียใจเชิญไปเถอะถ้าเห็นแก่อามิสแล้ว เราไม่ว่าซื้อกันได้ด้วยเงินเนี่ยอย่างเงี้ยไม่แปลกเลย แต่ว่าคนบางเหล่านะทิ้งไปเพราะเข้าใจผิดว่าศาสนาของฝรั่งมังค่านะดีกว่าศาสนาของไทยอย่างนี้สิครับน่าเสียใจ คือทิ้งไปด้วยความเข้าใจผิด ที่เข้าใจผิดนะเพราะว่าตัวเองนะไม่เคยรู้เรื่องศาสนาพุทธทั้งๆในสมณโครัวเป็นพุทธบิดามารดาไม่ได้ให้การอบรมชักจูงเด็กให้เข้าวัดตั้งแต่เด็ก แล้วก็พระสงฆ์เราไม่มีอิทธิพลที่จะไปควบคุม ชีวิตจิตใจแต่ละครอบครัวเหล่านั้นสมมติในครอบครัวหนึ่ง ในหมู่บ้านหนึ่งมีวัดพุทธ3 วัดแล้ววัดพุทธเราเนี่ยพระเราก็อยู่ส่วนพระชาวบ้านอยู่ส่วนชาวบ้านไม่มีการไปมาหาสู่ขาดตอนกัน ชาวบ้านก็ไม่รู้จักพระพระก็ไม่รู้จักชาวบ้านอย่างนี้พอพวกศาสนาฝรั่งก็แผ่มาถึงเขาก็ดึงพวกนี้ไปได้ง่าย ถ้าแม้พระเราไปทำความรู้จักกับชาวบ้านในหมู่บ้านให้ทั่วทุกครัวเรือน แล้วก็พร้อมกันนั้นก็หา อุบายหาหนทางที่จะเกลี้ยกล่อมชักจูงให้เด็กๆเยาวชนหรือคนในหมู่บ้านนั้นให้รู้จักคุณค่าของศาสนาพุทธด้วยวิธีการต่างๆไม่ใช่ด้วยวิธีเทศนาวันพระเทศทีไม่ได้ผลนะครับ การเทศวันพระเทศทีหนึ่งเนี่ย เทศเป็นธรรมเนียมเทศเป็นพิธี คนจะฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจนะไม่มีเลยถ้าจะมีก็น้อยเต็มทีไม่ได้ผลการเผยแผ่ในศาสนาพุทธตราบใดยังไม่แก้ไขยังเผยแผ่แบบเก่าอย่างนี้แล้วก็ เจ๊งศาสนาฝรั่งแน่ ถ้าไม่รู้จักพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง ไอ้เทศแบบวันพระนี่เลิกสักทีแต่สำนวนเทศนาโวหารสำเนียงชวนนอนหลับเนี่ยคนฟังก็จะหลับเสียงเนี่ยแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วยเสียงยุ่นเยอะเอากว่าจะจบเนี่ย โอ้ไม่ไหว เราต้องทันเหตุการณ์ทันสมัยเลิกเทศเสียงแบบนั้นให้เทศอย่างเสียงเราพูดธรรมดาอย่างปาฐกถาธรรมดานี่ ให้ฟังกันง่ายๆให้ฟังกันอย่างเข้าใจพอเทศจบ ให้โยมซักว่าสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าที่เทศหรือสงสัยอะไรเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาบ้างหรือเปล่าซักให้โยมซัก แล้วก็คือทำให้ชาวบ้านเข้ามาเข้าวัดเขารู้สึกว่าสนุกกับพระด้วยมีโอกาสคุยกับพระมีโอกาสซักไซ้อะไรด้วยไม่ใช่ว่าเทศเป็นพิธีจบแล้วแล้วกันแล้วก็ต่างคนต่างไม่มีพันธะต่อกันเลิกกันอย่างเงี้ยไม่ได้ผลแบบนั้น เนี่ย ฝรั่งเขาก็ไม่ทำแบบนี้เขาเทศอย่างปาฐกถาเสร็จแล้วก็มีไปเยี่ยมสารทุกข์สุขดิบตามบ้านเอ๊ะวันนี้โยมหายไปเป็นอะไรไปหรือโยมคนเนี้ยคนเขาเจ็บไม่สบาย ไปตามถึงบ้านทีเดียวไปเยี่ยม ถึงบ้านนะเราต้องทำอย่างนั้นบ้าง ญาติโยมที่มาขึ้นกับวัดเรามาฟังเทศวัดเราเจ็บป่วยได้ไข้เยี่ยมถึงบ้านลูกเต้า มีอะไรก็ให้โยมพามาที่วัดมาอบรมมาคุย ถ้าเป็นเด็กเล็กเราก็เตรียมขนมนมเนยไว้ให้กิน นี่ให้มันสนุกให้รู้สึกว่ามาวัดมาสนุกมาได้กินของจากวัดอย่างนี้พ่อแม่ก็พอใจอยากจะพาเด็กมาเข้าวัดแล้วก็รู้สึกว่าวัดน่ะ ไม่ใช่เป็นฝ่ายจะรับเอาจากชาวบ้านฝ่ายเดียว แต่รู้จักให้ชาวบ้านด้วย ถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้น ไปเทศเอาแต่ธรรมเนียมโบราณ สำเนียงแบบเทศนาโวหารเก่าๆแบบนี้ อีกไม่ช้าจะคนทิ้งศาสนาพุทธจะมากกว่านี้ครับ จะทิ้งมากกว่านี้เพราะหนึ่งพวกคนหนุ่มๆเขาไม่อยากเข้าวัดเนี่ยเข้ามาแล้วไม่มีอะไรเลยมามองแต่คนหัวหงอกเต็มโบสถ์เนี่ยเขานั่งเขาอายเขาเลยมันนั่งตรงนี้ไม่เขาว่าต้องรอเมื่อแก่แล้วธรรมะเขาไม่รู้ศาสนาพุทธเขาไม่ได้เรียนมีแต่เป็นชาวพุทธในสมโนครัว เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอฝรั่งมังค่ามาเกลี้ยกล่อมให้ไปทิ้งพุทธไปหาเขา เขาพร้อมที่จะไปเพราะหนึ่งเปลี่ยนศาสนามาถือศาสนาฝรั่งแล้วมันโก้ มีแต่คนหัวดำเข้าโบสถ์เขา มาวัดพุทธคนหัวหงอกเข้าโบสถ์พุทธคนหัวดำหายาก เปลี่ยนกันง่ายๆเขาบอกว่าเราเป็นพวกหัวดำเราต้องไปทันสมัยกับโบสถ์ฝรั่งดีกว่า พวกหัวหงอกพวกล้าสมัยไปโบสถ์พุทธ แล้วยิ่งมาเจอพระคำเครือพูดสำเนียงเทศนาโวหารเก่าๆเครืออะไรก็ไม่รู้ยกบรัมบรีมาฟังไม่รู้เรื่องใหญ่ป่วยการบอกฟังไม่รู้เรื่องเลิกกันไม่อยากฟังแล้วเทศพูดจาภาษาไม่ใช่ภาษามนุษย์ปัจจุบันเขาฟังไม่รู้เรื่องแย่อย่างนี้ และใครไม่ได้เข้าวัด ใครมันอยากจะถือพุทธอย่างนี้เอาพูดกันง่ายๆผมต้องบอกว่าคนที่จะถือพุทธน่ะโดยที่จิตใจจะไม่เปลี่ยนแปลงน่ะคนคนนั้นต้องศึกษาพุทธศาสนาจนถ่องแท้แล้วรู้ว่าอ๋อศาสนาพุทธเรา เนี่ยตัวธรรมะดีของเขาบริบูรณ์แล้ว เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านทุกวันนี้น่ะกี่คนจะมีโอกาสอ่านหนังสือธรรมะการครองชีพมันรัดตัว การครองชีพมันรัดตัวพระไตรปิฎกตั้ง45เล่มแปลเป็นไทยตั้ง80เล่มจะมีเราทุกวันนี้เราทำสถิติได้ว่าชาวบ้านนะอ่านพระไตรปิฎกครบ80เล่มจบบริบูรณ์มีบ้างไหมผมเชื่อว่าทั้งประเทศไทยมีไม่เกิน50คน ทั้งประเทศไทยพลเมือง25ล้านเนี่ยมีไม่เกิน50คนที่เป็นชาวบ้านสามัญอ่านพระไตรปิฎกตั้งแต่หน้าต้นจนบั้นหน้าท้าย80เล่มครบบริบูรณ์ หายากจริงๆเนี่ยอย่าว่าแต่คฤหัสถ์เลยพระเราก็เถอะที่จะอ่านพระไตรปิฎกอะจบ80เล่มมีบ้างไหมครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อความรู้ของพระเราก็ค่อนข้างจะบกพร่องในทางศาสนาตัวเองอยู่แล้วอาจจะไปชี้แจงชาวบ้านก็เราก็ไม่มีทางจะชี้แจง อย่างนี้ชาวบ้านก็ยิ่งไปกันใหญ่สิครับอย่างเงี้ย ก็ศาสนากับวัดก็เลยไม่มีพันธะกับชาวบ้านเลยอย่างเงี้ยมันขาดพันธะกันไปแล้วถือแต่บรรพบุรุษเท่านั้นเองถือแต่บรรพบุรุษถ้าคนไหนใจคอไม่เข้มแข็งหน่อยก็ไปเอาง่ายๆเลยทิ้งพุทธไปง่ายๆเพราะเหตุนั้นน่ะข้อสำคัญต้องแก้ไขพวกเราก่อนพวกในวัดนี่แหละครับต้องแก้ไขก่อนทำอย่างไรจะทำให้วัดกลายเป็นสถานที่จูงใจของชาวบ้านที่อยากจะมาอยู่อยากจะมาคุยกับพระอยากจะส่งเด็กมาให้พระอบรม อันนี้สำคัญที่สุด ถ้าเราแก้ที่ตัวเราอยู่แล้วก็อย่าไปกลัวเลยพวกศาสนาฝรั่งที่มันจะมาเผยแผ่เนี่ยไม่ได้กินเราหรอกครับเนี่ย ท่านพระครูปิยะถามบอกว่าพระราชาคณะรูปหนึ่งสอนบริษัทว่าสัพเพธัมมานาลังวิเนส นิเวสยะสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นเรื่องนี้มาในพระไตรปิฎกหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเผงเลยเป็นพุทธพจน์เผงเลยครับแน่นอนครับสิ่งทั้งปวงนี่ไม่ควรยึดมั่นจริงครับ เพราะว่าแม้แต่นิพพานยังยึดไม่ได้นะครับในมูลปริยายสูตร สูตรแรกของมัชฌิมนิกายน่ะ มูลปริยายสูตรสูตรแรกของมัชฌิมนิกายพระพุทธเจ้าแสดงบอกว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมในศาสนานี้เมื่อได้นิพพานแล้วก็ไม่มีใจสำคัญหมายนิพพานว่าเป็นนิพพาน หมายความว่าไม่ไปยึดถือว่านิพพานนี่เป็นของกูหมายความอย่างนั้นหรือกูนี่แหละได้นิพพาน ตราบใดยังมีความรู้สึกว่าตัวกูนี่ได้นิพพานนิพพานของกูยังมีอหังการอยู่ ยังมีอหังการอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อได้นิพพานแล้วแม้ความยึดถือว่านิพพานเป็นนิพพานก็ไม่มี ปล่อยวางหมดนั่นแหละถึงเป็นนิพพานนิพพานแท้ครับแต่ธรรมะอันนี้สูงมากนะครับอันนี้ ยังเราอย่าไปอธิบายเราต้องดูบริษัทจะเทศปัญหาข้อนี้ ชาวบ้านเทศธรรมดาห้ามเทศข้อนี้เป็นอันขาดเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเป็นการใหญ่ดีไม่ดีก็งั้นไม่ยึดถือหมด เลยไม่ต้องสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรก็ยึดถือไม่ได้เลิกกันเลยไม่ได้ นี่เขาสำหรับพูดให้คนที่มีอรหัตอุปนิสัยฟัง คนที่จนจะเป็นอรหันต์แล้วมาฟังเทศข้อนี้ได้จนจะเป็นแล้ววิตจะเป็นอรหันต์แล้วมาฟังเทศข้อนี้ได้ พวกเรายังไม่ได้วิตเป็นอรหันต์เพราะฉะนั้นต้องเทศธรรมะข้ออื่นต้องปูพื้น อนุปุพพีกถาทิ้งไม่ได้พระพุทธเจ้าเองไม่ใช่เอาเทศเอาธรรมะข้อนี้มาเทศ คงดูบริษัทนี่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีอ่ะ แหมฟังเทศตั้ง20 กว่าปี ไม่เคยฟังอนัตตาเลยแม้แต่วันหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงอนัตตาให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีฟังเลยไม่แสดงเลยเพราะรู้ว่าคฤหัสถ์คนนี้เป็นผู้บริโภคกามนะแล้วก็ยากนักที่จะมามีดวงตาเห็นธรรมอันลึกซึ้งปราณีตอย่างนี้ธรรมะอันนี้เป็นวิสัยของคนที่มีอรหัตุปนิสัยถึงจะฟังได้ไม่เทศแต่พวกอนุปุพพีกถาพูดง่ายๆว่าเทศเรื่องที่จะทำมา สุขะ ธรรมที่จะให้ทำให้เป็นสุขในปัจจุบันกับสัมปริยิกัตถประโยชน์ ให้กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีฟัง วันหนึ่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเจ็บหนักจวนตายแล้วพระพุทธเจ้าส่งพระสารีบุตรไปเยี่ยม พระสารีบุตรก็ถามอนาถบิณฑิกะบอกว่าดูก่อนคฤหบดีท่านยังมีความห่วงใยอะไรอยู่หรือไม่แล้วก็เทศ เรื่องไม่ให้ยึดถือเรื่องอายตนะภายนอกหกภายในหกเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา พอเทศจบ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีร้องไห้น้ำตาไหลพราก พระสารีบุตรก็แปลกใจบอกดูก่อนคฤหบดีที่ท่านร้องไห้เนี่ยท่านยังห่วงอะไรชีวิตหรือยังห่วงอะไรทรัพย์สมบัติของท่าน เศรษฐีบอกว่าไม่ใช่เลยพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ห่วงอะไรสมบัติไม่ห่วงอะไรชีวิตเลย แต่ว่าดีใจเพราะไม่เคยฟังเทศลึกซึ้งอย่างนี้เพิ่งมาฟังไอ้ตอนจวนตายนี่แหละ ไม่เคยฟังเทศอย่างนี้มาก่อนเลยดีใจ แล้วก็ทำกาลกิริยาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ อนาถบิณฑิกะพระสารีบุตรก็นำความนี้มาเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าบอกว่าสารีบุตรตถาคตที่ไม่เทศเรื่องอนัตตาอันเป็นธรรมเบื้องสูงน่ะก็เพราะเห็นว่าคฤหัสถ์คนนี้บริโภคกามอยู่ ธรรมะอันเป็นอนัตตาเนี่ยเป็นธรรมที่ยากที่คฤหัสถ์บริโภคกามจะมีสติปัญญาอย่างไปถึงได้ จึงไม่เทศนี่เพราะฉะนั้นธรรมะพุทธภาษิตข้อนี้ ก่อนจะเทศต้องดูบริษัท หน้าหลังให้ดีถ้าเทศกับประเทศที่มีความรู้ธรรมะสูงๆแล้วนิมนต์เทศไปไม่เป็นไรถ้าหากว่าในบริษัทนั้นมีพวกเหลื่อมล้ำความรู้ทางธรรมะเหลื่อมล้ำสูงต่ำอย่าเพิ่งเทศ เทศไปได้ดีไม่ดีฟังไม่ได้สับจะเอาไปกระเดียดไปเข้าใจผิดเลยเลิกทำบุญทำทานเลิกกระทั่งนิพพานวันนิพพานยังยึดไม่ได้อะไรก็ยึดไม่ได้ละเจ๊งเลยเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลยต้องระวังเหมือนดาบสองคมครับ ถ้าใช้ให้ถูกก็ฟันกิเลสใช้ผิดก็ฟันตัวเองเจ๊งบงเท่านั้นเอง